สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่น free fire กันนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับคู่ท่าน ก่อนนะครับรอเขาบอกว่ารอประมาณ6วิ เขาบอกรอประมาณ6วิแต่มันเลยมา6วิแล้วนะครับเดี๋ยวผมดูของก่อน ขออาวุธครับ มีปืนหลายชนิดเลย โห ปืนแบบนี้มี ปืนเพิ่มพลังก็มีปืนหลายๆชนิดมีเลย ผมอยากได้ปืนเพิ่มพลังนะครับแต่ ผมเพิ่งเล่นวันที่2เองนะครับแต่ไม่รู้ว่าผมจะได้เป็นที่1เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ผมยังไม่รู้แต่ผมจะลองเล่นดู เดี๋ยวผมต้องรอจับคู่ก่อนนะ ท่านผู้ชมน่าจะรอได้แล้วครับ โอเค พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะลอง ผมเล่นกันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้น่าจะสั้นนิดนึงนะคะเพราะผมต้องไปธุระนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าคลิปสั้นจังเลย เพราะ ผมต้องไปธุระนะครับ เดี๋ยวขึ้นต้นด้วย F เราคือเด็กเกรด F แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีตัว F ด้านหลังด้วยเราจะ ขัดอัปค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 ัด ต่อยหน้าผู้หญิงไปหนึ่งทีเลือดสาดเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ในโอ้โหอยู่ภูเขาเอเวอเรสต์ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะผมแนะนำให้โดด จุดตรงที่มีคนน้อยนะครับแต่ถ้าโดดจุดตรงที่มันมีคนเยอะเราจะตายง่ายแต่ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมโดดลงมาเลยนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมโดดมาตรง แถวโรงงานตรงนี้นะครับ ผมโดดลงมา เดี๋ยวผมอย่าเพิ่งโดดลมนะครับเพราะผมจะ ชึบพุ่งลงมาเลย โอเคตอนนี้ผมก็ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาของก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมหาของตรงบ้านก่อนนะครับ ว่ามีของอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ น่าจะมีของเยอะ เดี๋ยวผมหาแถวๆตรงนี้แล้วกันโอ้มีของเต็มเลย มีกล่องพยาบาลให้ด้วย เหมือนน่าจะเป็นเกาะร้างแล้วนะครับเหมือนเกาะที่ไม่มีคนอยู่โอเคผมได้ของมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะไปแถวๆตรงปั๊มน้ำมันนะคะว่าจะมีของหรือเปล่าครับ มีระเบิดไอวอลด้วย หมวก ระเบิดไอวอล ปัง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 เขาตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอุ้ย โอ้ย อย่าโอ้ยแถวนี้มีศัตรูเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมรักษาก่อนแล้วกัน
Double kill.
โอ้โหแบบ เดี๋ยวผมจะหาปืนลูกซองก่อนนะคะเพราะปืนลูกซองมันแรงมากๆเลยนะครับ โอ้โห โอเคแล้วเราผมจะไปเก็บตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องหารีบๆหาปืนลูกซองก่อน ว่าแถวนี้มีปืนลูกซองหรือเปล่า
พี่เหมือน interior อ่านเหมือนนิตยานั่งปึ้งแล้วก็ ไอ้นี่มาวางตรงนี้นี่ตรงนี้กรอบรูปอย่างนี้นี้หมอนวางเรียงอย่างนี้ปั๊บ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 เสร็จปึ๊บเสร็จ
มาเลยมาหาของกันเลย เหมือนแถวๆนี้น่าจะมีคนเยอะนะคะเมื่อกี้ผมฆ่าไป2คนแล้วนะครับ ขอปืน เดี๋ยวผมจะเดินหาคนนะคะว่ามีคนหรือเปล่านะคะเพราะผมอยากจะยิงให้แหลกเลยนะครับ มาแถวๆนี้ไม่มีคนเลยนะครับเดี๋ยวผมต้อง เดินไปหาก่อนนะครับว่าแถวๆนี้มีคนหรือเปล่า
จริงๆพี่ไม่ใช่คนนิสัยแบบนี้
ไม่มี
เดี๋ยวมีของกินอร่อยๆแต่เดี๋ยวไหนๆม แล้ว ไปเดินหน่อย พาไปดูอีกห้องหนึ่ง
30 นัด
เคยดูเหมือนกัน เฮ้ยห้องอะไร ห้องแต่งตัว อุ้ยเดี๋ยวจ๋าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านั่งกระโจมอกรอเลย
เดี๋ยวผมจะลอง วิ่งหาก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่า
เขาไม่เคย
แต่อย่าขับรถมาชนก็พอบอกผม
เราอยู่ก็ยังไม่ให้เดินเลย
โอเค
ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่ ความสูงเหรอคนเลยนะเนี่ย
โอเคเก็บของแล้วนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไปหาตรงบ้านหลังนู้นนะครับ
เอาตายแล้วลืมขอโทษนะกันเองไป
ชิบ
มันเป็นความลับหรือเปล่า ไม่ลับไม่ลับ ต้องบอกนะ ถ้าจะคุยเรื่องนี้ไปนั่ง
โอเค
ไปเลย
ผมหาอาหารแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามีดนะคะเพราะมันเดินเร็ว
เลยนะเนี่ย walk in พี่อ๋องถามจริงอย่าโกหกผมนะ ยิ่งดูดี
เดี๋ยวผมจะเดิน
สร้างลุคใหม่เปรี้ยว
ไปหาพวกคนนะครับโอ้ยวงบีบมาแล้วนะครับ
พี่สมศักดิ์สลัดชนพี่สมศักดิ์ไม่ตัดผมให้ถ้าผมบาง
เหมือน ผมต้องรีบหนีแล้วนะคะเพราะ
ผมสั้นมันจะดูเด็กไม่สบายซึ่ง
เขามันใกล้เข้าใกล้วงบีบแล้วนะครับ
ที่ทำให้ดูแก่ไปแก้ปัญหานี้ก่อน
พอรักษาดูแลอะไรอย่างเงี้ยผมเยอะมากพอกลับมาดีเราก็เลยได้ตัดผมเลย
เฮ้ย ของ
เข้าทางเลยเขาก็เลยไว้ผมสั้นได้ทำทุกทรงที่เราอยากจะไว้ได้
โอเค
เรื่องเลยเพราะทำอะไรพี่เริ่มต้นก็คือเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีปัญหาเพราะเราอยู่ใช่ไหม
ผมเอาปืนสไนเลยนะครับ
หาวิธีสารพัดแล้วก็ไปเจอกับเอิงเอิงเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนด้วยทำงานด้วยกันด้วยแล้วเราก็เล่าให้เอิงฟังตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำปรากฏว่าเขาศึกษาเรื่องนี้แล้วเก่งเรื่องนี้อยู่เขาก็เลยเนี่ยแนะนำตัวนี้วิตามินนะครับผม
เดี๋ยวผมจะปืนสไน
Day and Night ของ Soap Hair นะครับอันนึงจะเป็น Day อันนึงจะเป็น Night ซึ่งเขามีวิตามินรวม 24 ชนิดนะในสูตร Day เนี่ยมีวิตามิน 13 ชนิด Night เนี่ยมีวิตามินอีก 12 ชนิดตัวหนึ่งกินเช้าตัวหนึ่งกินเย็นวันละเม็ดแต่ว่าต้องย้ำนะครับวันนี้ไม่ใช่ยานะนี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งกินง่ายมากได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแล้วก็มีตัวเซรั่มฉีดได้ตลอดเวลาเลยหนังศีรษะ
เดี๋ยวผม หาก่อนนะครับพวกคน ไม่มีของเดี๋ยวผมจะ
มันเลยแล้วก็แค่แบบนวดเบาๆแค่นี้เองมีตัวแชมพูแล้วก็มีตัวครีมนวดด้วยครบเซตตัวแชมพูตัวนี้ทำความสะอาดผมแบบขั้นสุดจริงๆมันมีครีมนวดด้วยแต่ว่าหลักๆอ่ะใช้แค่4ตัวนี้
ไม่มีของ เหมือนมันไม่มีครับ
การที่อันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับหลากหลายครบ5หมู่ควบคู่กับการออกกำลังกายเป็นประจำนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอก็มีตัวนี้ชัดๆแม่อันก็ขอไปลองใช้คุณแม่อันอายุ80กว่าจ๋าก็เห็นแม่อันเขารู้สึก
มันเลย 31 คน เดี๋ยว ผมจะ
อยากแนะนำ
อยู่นอกวงแดงครับ
วันนี้ก็เลยจัดโปรโมชั่นมาให้สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลองเป็นวิตามินแหละ Day and Night นะครับของ Soap Hair นะครับมาเป็นคู่แบบนี้เลยนะฮะและแถมนี่ให้ครับแชมพูแล้วก็ตัวเซรั่ม
เดี๋ยวผมจะไป หาคนอยู่นะครับ
ทั้งหมดนี้4 ชิ้นมูลค่าเต็มจริงๆ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ
2,780 บาทแต่ว่าวันนี้ในรายการนี้นะจัด
เน้นหาคนนะครับ
พิเศษเลยเหลือแค่ 1,890 บาทเท่านั้นแต่ว่าต้องรีบแล้วก็ต้องเร็วนะครับในรายการ นี้เท่านั้นนะครับ ก็ add ไลน์กันไปที่ Line @solvegroup นะครับ
ในแถวนี้ไม่มีคนเลยนะครับ
SOLVEGROP นะครับ หรือว่า Instagram ก็ได้ก็ไปที่ solvegroup_
เหมือนแถวๆนี้มันเงียบเลยนะคะท่านผู้ชม
official นี่แหละทั้งหมดนี้ที่เราเห็นนะครับในราคาพิเศษเพียงแค่
ไม่ตรงนี้เป็นแคมป์นะครับ
1,690 บาทเท่านั้นจำชื่อนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลอง
แปลกอะ
add ไลน์ไปก่อนเขามีผู้เชี่ยวชาญหล่อผิว
แคมป์มีปืนด้วย
โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้จริงๆผมมั่นใจ
ดีเกือบ 2,000
ย้ำอีกทีนะนี่นะก็วิตามินนะครับผม Day and Night ของ
ราคาเกือบ 2,000
Soap Hair นะครับแถมนี่ขนาดทดลองนะครับแชมพูแล้วก็ตัวเซรั่มครบเซตที่เหมาะเลยสำหรับการเริ่มต้นในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวผม จะลอง หาคนกันครับ
3,780 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,690 บาทเท่านั้นนะครับ Line
วงบีบมันเข้าใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรีบๆหนีเข้าไปนะครับ
@solvegroup หรือว่า add ไปที่ Instagram ด้วยนะครับ ก็คือ solvegroup_official ครับ
แต่แถวนี้มีคน
พักเบรกกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวชีวิตในวัย 46ปีของคุณอั๋นภูวนาถกันครับ
ผมจะรีบๆเดินเข้าไปในลำแสงเลยครับ
คุณดำเนินรายการมีคอมเมนต์อะไรมาเนี่ย ผมก็ใส่กลับ
ปัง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 
Triple kill.
ดาบซามูไร
เราน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
ดาบซามูไรวิ่งเร็ว
เองและผู้อื่นได้กว่านี้
Quadra kill.
โอเคคนตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บของเลยนะครับ คนอีกคนอีกมีคน ชึบ ชึบชึบชึบ
โซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มีคน มีคนมีคน
Dominating.
มี ปังปังมีคนตายแล้ว
Unstoppable.
ปังปังปัง
ช่อง 3
เดี๋ยวผมจะรีบ
Rampage.
ปั้ง
Killing spree.
โอเคผมฆ่าแล้วครับ วงบีมันเริ่มเข้าใกล้แล้วครับ มันยัง ชึบ ชึบ คนหายไปไหนโอ้ยมาแล้ว ยาปัง
Killing spree.
ปังปังปัง
Killing spree.
โอ้ยผมใกล้จะตายแล้ว เฮ้ยเออว่ามีคน
ครอบครัวมีปัญหา
มีคน
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame
มันวงมันใกล้จะเล็กลงแล้วนะครับผมต้องรีบๆไปแล้วนะครับก็ ฮะ ฮะ ฮะมีคนเหรอฮะ
Killing spree.
headshot ผมต้องรีบๆเข้าไปตรง นี้ก่อนนะครับโอ้ย ตายผมตายนะครับ อ้าวคนนี้ชนะนะครับท่านผู้ชม โอ้เขาชนะนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรหรอกครับท่านผู้ชม ผมเป็นที่สองนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระก่อนนะครับบาย